กราบทักทายสบายดีและกะสวัสดีทุกๆท่านที่กำลังติดตามและก็รับชมสบายดีเป็นตอน ค่ำๆพี่น้องตอนค่ำมื้อนี้ได้เดินทางขึ้นมาหาของอยู่ของกิน ขึ้นมาป่าได้ ขึ้นมาหายามกับดักพี่น้อง คือค่อยขึ้นมามื้อนี้นี่เดินทางขึ้นมาผู้เดียวได้ หลังจากที่หนข้าวหนน้ำแล้วกะ กะมีแล้วคักเนาะพี่น้องเพราะว่ามันยังเป๊ะอยู่นะก็เลย หนมีมดนะก็เลยว่าสีมาหายามกับดักก่อนหายามเบิ่งแฮวเดี๋ยว หายามตอนกลางคืนนี้เลยนะ พอแจ้งแล้วกะ ตอนเช้าตอนเช้านี่นะแล้วก็สิได้เดินทางกลับ ไม่ได้อยู่หึงนะเพราะว่าช่วงนี้ยังมีแล้วเข้าแล้วนำ คือไม่ได้ขึ้นมาหึงแล้วก็เลย สละขึ้นมาตอนกลางคืนพี่น้องทีมงานกะ มีมีเพิ่มขึ้นได้ เนื่องจากช่วงนี้กับเพิ่มกับการนำเข้านำนำ คือรอบก่อนนี่กับเบาท่องเพิ่นขึ้นผู้เดียวนะ รอบนี้คอยลุยผู้เดียวเลย เดี๋ยวสีดังไฟต้มน้ำไว้ก่อน ต้มน้ำกินพี่น้องเลย ช่วงนี้อากาศมันหนาวพี่น้องเลยก็เลยนุ่งเสื้อแขนยาวตอนมาก็ปิดปะปิดดังมาได้เนื่องจาก ยาน มันตื้มบัดตื้มไอพี่น้องเลย กำลังดังไฟ เดี๋ยวสิ ทางหม้อน้ำหอนขึ้นก่อน เดี๋ยว พักผ่อนจักหน่อยก็สิได้ออกไปหาการหาเยื่องนะ หาการหาเยื่องพุละ ตามคลองแฮวพี่น้อง เดี๋ยวบางที่ก็อาจจะการ แจ้งเลยก็อาจจะเปลี่ยนไปได้นะ เพราะว่าหื่นแหละไม่ได้ขึ้นมา หลายมือพี่น้อง เป็นอาทิตย์แหละ เวลาตอนนี้ก็นี้แหละพี่น้อง เช้านาฬิกาหรือว่า แปดโมงแรงนะ แปดโมงแรงหรือว่า สองทุ่มสิบนาที ห้องได้หลายแบบ สภาพรถก็ได้ตอนที่ขึ้นมานะ ขี้ตมเต็มพี่น้อง ที่พักที่เช่าก็ ฝนตกแห้งเลยอยู่ป่าพี่นะ เห็นตามทางนะ น้ำขี้ตมทั้งหมดนะ เอ้าเดี๋ยววันนี้ค่อยกะ สิได้ออกไปหาการหาเยื่องก่อนนะ หายามกับดักพร้อมพี่น้อง ไปไปลุ้นเบื้องน้ำเดียวว่าสิหมานหรือมีหมานมาผู้เดียวรอบนี้เนี่ยเคนหมานนี่ถือว่าโชคดีเลยนะ นี่นี่เดินแจ้งเลยพี่น้อง ห้อยคนนี่มีมีเลยนะ แสดงว่าทรงนี้มีมีเพอเลยอยู่ป่านะ แม้แต่ห้อยรถก็ไม่เห็นนะ จอบหงายขนาดพี่น้องแบบนี้นะ เห็นว่าเสือพบเนื้อนี่โอ้โอกาส โอกาสเนื้อสิอ้อนี่มีหลายได้ เพราะว่ามันเงียบเด้ แต่เดินแจ้งพี่น้องนี่ ทางลุมพุนเควียดมะนาวห้องได้ เซลๆอยู่นะ ห้องอยู่ทางลุมพุนนะ เออสายโหยสายนั้นนะ ห้องหลายอยู่ได้ แต่ค่อยเลาะยามแฮวท่านได้หมดนะ ยามกับดักท่านหมดพี่น้อง เหลือลางนึงลางสุดท้ายนะ ยามหลังที่ผ่านๆมากะ สมอยอยู่นะมีทื่อ หมูทึกกับดักนะ วักเศร้าทุกคน วักสามซอกวักสามซอก นี่คอยมั่นใจอยู่นะ เนี่ยทุกคน กับดักคอยทำงานแล้วนะ โบกตัวนี้นะนี่ โบกตัวมันลงแมพแล้วมันขึ้นพิษทางนะ นี่ น่าจะลงตัวนี้นะตัวเดียวไว้ละ ทุกคน โอ้ ดีใจขนาดหลังสุดท้ายทำงานเลยนะ ฮ่า ฮ่าสมใจเลย สมใจที่ขึ้นเยอะมากพี่น้อง นะ ถือกับดัก หากระถือมือนี้เลยนะ หากระลงมือนี้นะ ห้อยมันนะ โบกใหญ่นะ รอบก่อนนะมันลงนะมันไปมีเซิงพี่น้อง แต่รอบนี้ เซิงเลยรอบนี้นี่ เรียบร้อย <coughs> เป็นวัดเป็นไอกะยังมาพี่น้องเลย มาแล้วก็คุ้มเลยได้บักสามซอผู้เดียววันนี้นะ จากตัวเทิกจากตัวแม่ เบิ่งก็ ตัวแม่พี่น้องเลย ปอใหญ่ใช่พี่น้องเลย ค่อยมาเห็นมันมุบตะภาพอยู่ หากระทือเลยวิทันได้ดุดจักมิดนะ เออหาเนี้ยแท้เป็นอะไร <laughs> คักคักคักทุกคนนะโตบักใหญ่นะอ่ะมีแต่สีแลนเมื่อเอารถพี่น้องแลนเมื่อเอารถจักรแล้วก็น่าจะได้จี้ค่านี้เลยนะน่าจะเอาไปไม่ได้ผู้เดียวเด้แต่ทางรถจักรนี่มันมาฮอดมาฮอดมีไกลปะเลยที่แรกนี่ค่อยว่าสิไปจับเอาเคสมะนาวนะเห็นว่าเสื้อยามหลังนี่มีทื่อนะแต่พอมายามหลังนี้แล้วทำงานทันทีพี่น้องทื่อนะทื่อบักสามซอกน่าจะซ้ำโตค่อยได้รอบก่อนนะได้กับทีมงานสี่ห้าคนนะแต่รอบนี้จัดผู้เดียวเลยได้ผู้เดียวนะอ่าต่อคักอะไรพี่น้องสมใจค่อยเยอะมากอะไรอันนี้คำแล้วค่อยยังมาอยู่โซนอันทีมงานกะพอดีว่าโซนเขาขึ้นนำกะพอดีว่าโซนมีค่อยโซนผู้หนึ่งนะโซนแล้วเพิ่นมีขึ้นมาเพิ่นมีขึ้นมาค่อยก็เลยค่อยมาผู้เดียวค่อยเลยมาฮอดแปดโมงปลายๆนะแปดโมงปลายๆมาฮอดที่พักนะมาฮอดแล้วก็จำจุจำแจ้วกะเดินทางออกมาเลยกับดักกะหลังนี้ดิพี่น้องหลังที่ค่อยเว้านะมันสีไม้นะนี่ค่อยมายามรอบก้อนนะมันไปนี่นี่มันขึ้นลิทางนะฟิตเพาะไปหน่อยนึงมันขึ้นรอบก้อนนะแต่รอบนี้จัดเลยเนี่ยโบกใหญ่ๆนะโบกนี้ฮ่าต่อคักๆพี่น้องเอาเพิ่นจนได้พี่น้องโบกใหญ่ในโบกนี้นะกับดักทำงานพี่น้องฮะเดี๋ยวปันนี้กะสิเมื่อเอารถจักรก่อนพี่น้องเมื่อเอารถจักรแล้วกะเข็นเอาไปไม่ได้กะสิได้จี้แถวๆนี้ละพี่น้องจี้แล้วกะเอามือเป็นแข้งเป็นขาเอานะเนื่องจากมาผู้เดียวนี่กะมีเยอะแพ้มันปะเลยพี่น้องเดี๋ยวสิลองแบะเอาไปเซอร์ทางนี้ลองเบิ่งนะเพราะว่าทางนี้กะมีไก่ปะเลยนะบางทีกะสีมาทางนั้นนะความใหญ่พี่น้องแฮวมันเริ่มโผล่ออกมาแล้วนะเริ่มออกแล้วแฮวมันนะอันนี้สามซอกพอแล้วพี่น้องหากระแม่บกหากระยานะนั่นนี่เดี๋ยวสิลองหาเคอแล้วก็แบะออกไปเซอร์นี่ก่อนพี่น้องแบะออกไปเซอร์ทางนี้นะเพราะว่าเฮาสิเข็นเอาออกไปได้ก็เฮาสิมีได้เฮามาอีกมีแต่เอาคาทางกันเลยนะ เหลียวเห็นมามาสยงโคมมึงสะดอนกระต้อนอยู่พี่น้อง โอ้เนาะ คักอะไรพี่น้องโชคดีขนาดนะ สมใจอยู่แบบนี้ พอได้ของกินเมื่อ เกี่ยวเข้าพี่น้อง กำลังสูงนี้คุณเคลเก็บเกี่ยวเข้าอยู่ แม่แผลอยู่ป่เจ็ดแปดสิบโลพู้นแหละหมูตัวนี้นะ ไหวอยู่บ่ ตอนบิดย่านแต่ไม่อยู่พี่น้องตอนไม้ยะขนาดรถ หอยมันเป๊ะเลยหมูตัวนั้นนะหมูที่เห็นหอยมันยางรอบก่อนนะ แต่มันมีทึกรอบก่อนนะนะกายพี่น้องมันลีนะ มามีเซิงรอบนี้ ทึกเลยหากระทึกมื้อนี้เลยนะทึกกะ ไม่ไหม้อยู่มีท่านดุดจังมิดเลย หย่อเบิ่งเลยพี่น้องเลยมีพานนะ หย่อมีลุกเลย สิได้จี้ค่านี้เลย มือเป็นแข้งเป็นขาเอาแต่สิเมื่อเอากระสอบก่อน เมื่อเอากระสอบแล้วก็เอาแฮวเอากับดักมือไว้ก่อน ปะไว้นี้ก่อนนะ เอามือมีเพ คือ อยู่ป่านี่ก็มีมีทีมงานเลยเลยนะมีเห็นห้อนห้อยเพื่อ เห็นมี ทีมงานอยู่แถวป่านี่ก็โซนเขาเจ้าไปจี้ซอยก็ น่าจะได้อยู่พี่น้องแต่ อันนี้มีเห็นเพื่อเลยมีมีคนนะ เงียบอยู่ป่ามือนี้นะ ฝนก็ตก แต่ก็มีแห้งไปเลยเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ก็ สิเมื่อเอารถก่อน นกเขาทุกคน หลายอยู่เลย พ้อยางตะหึงยังมีฮอดที่พักอยู่นะ ไก่ขนาด ตอนที่ได้หมูก็คือ ผู้อยู่ แคมป์ หนองค้าน้อยพี่น้อง อยู่โบกใหญ่พูนะโบกหนองค้า มี อยู่ประมาณ เกือบ เจ็ดแปดกิโลพูละ ว้า เพื่อสิฮอดบอน จนเจ็บแอวยางนะพี่น้อง เวลาตอนนี้กะนะ เที่ยงคืนพี่น้อง เออมีแมนเวลาตอนนี้กะนี่นะ ตีหนึ่งนะ ตีหนึ่งหกนาที สอบไปโคหมูแล้วก็ น่าจะแจ้ง เพราะว่าโคผู้เดียวนี้อาจจะยากได้พี่น้อง เอาขึ้นโคเสื้อไฟก็ อาจจะลำบากได้น้อยหนึ่งเนื่องจาก ไม่มีผู้หามพี่น้อง โทรศัพท์ค่อยนี่เข็นมาพี่นี่มีมีสัญญาณได้เข็นมีสัญญาณนี้ สีโทรเฮอเขาเจ้ามาซอยอยู่ แต่อันนี้มีมีสัญญาณเลยแต่โทรศัพท์ทีมงานนี้สุเพิ่นขึ้นมานี่ ส่วนหลายมีสัญญาณได้แต่ค่อยนี่มีมีสัญญาณโทรศัพท์ค่อยนะ มีแต่ไปโค แล้วก็ สิได้ลงแล้วพี่น้อง กลับบ้านแล้วแต่จักจักโมงแล้วจังได้กลับนะน่าจะแจ้งค่อยว่านะ นะมามื้อนี้นะ ซื้อกระสอบใหม่ๆมาเลยพี่น้อง คิดว่า อุ่นใจหุ้มๆอยู่นะตอนมานะ คิดว่าน่าจะมีลุ้นว่ะ ตามที่คิดไว้เลยนะ ขึ้นจะขึ้นแห้งๆก็เลยขึ้นมาตอนกลางคืนเจอเซ ก็เลยได้เซตัวนึงพี่น้องไงบักสามซอนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้กะสิได้หา กระสอบตื้มเสื้อรถแล้วกะ สิได้ไปโคเลยพี่น้อง ยานมัน เครื่องในมันเน่านะเขียนว่าเซอร์เฮานานโคกันนะ แต่จักสิเอาได้หรือไม่ได้ละเครื่องในก็เพราะว่าเอาไปไม่ได้พี่น้องเข็นโคบางที่ก็อาจจะได้ปะเครื่องในมันนะ เสื้อกะเรียบร้อยพี่น้อง กระสอบสองหน่วย แล้วก็ธงยางนะ จะได้เดินทางไปแล้วบัดนี้นะ คือตอนขึ้นมานั้นขึ้นออกว่าโซนสองคน แต่สุเพิ่นว่ามีขึ้นว่ะ ก็เลย ลุยผู้เดียวเลยคนนะเหยียบเลย ใจมักพี่น้องเลย เห็นว่าเสื้อจะขึ้นแล้วจะไปแล้วจะไปเดี๋ยวนี้เราได้ขอได้ สิได้ออกโคอยู่พุ่นละฝนก็ตกช่วงนี้นะ ไปลุยพี่น้อง ไกลได้เพราะว่าเฮา ไม่ได้ไปทางซื้อนะไปทางซื้อไปไม่ได้ ไม้หักทับทางมาละ ได้เกลขึ้นด่านพุ่นนะ โค้งไป รถจักรจอดไว้เนาะพวกพี่น้องเฮามีได้รถจักรอะ อยู่ในพุ่นละ เดี๋ยวสิจิตตุยเข้าไปนะ เฮาหามงเลอเหมาะกะสีโคมงหันเลย ที่ก็น่าจะโคกับเฟาะเลยเพราะว่าย้ายมีได้ เอามาฮอดบอนแล้วพี่น้อง บอนหมูนะ นะฮะ มันมีแม้ตัวเดียวได้หมูนะ หมูมุ่งพี่น้องห้อยน้อยห้อยใหญ่นะเต็มเต็มอยู่ แสดงว่าถือตัวนี้แล้วก็ แลนเลยหมูนะ ปกเพิ่มมัน เฉพาะหอยโบกมันนะนะ เต็มอยู่หอยโบกมัน โบกมันลักษณะแมบลายโตเลย จังพอมันจังทื่อนะ อันนี้คือหมายบักร้อยโลแหละพี่น้อง รอบก่อนในทื่อใกล้หลังนี้นะ ทื่อใกล้รอบแรก รอบสองทื่อหมูเลยแล้วก็หาฟืนดังไฟก่อนพี่น้อง จีกับบอลเลย เอาไปมีได้นะ โคแล้วก็น่าจะแจ้งนะ ตอนนี้มันก็ น่าจะเกือบสองโมงแล้วนะ แลนมากับมันไก่พี่น้อง หมูมันขึ้นนี่พี่น้อง มันแลนดีนขึ้นนี่เลย ปอ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง เบิ่งจากห้อยขี้ตมมันนะ นะนี่ พี่ความสูงมันนะ บักร้อยโลมีทื่อนะ สงสัย ทื่อโตแบบ ประมาณแปดเก้าสิบโลนี่แหละพี่น้อง สามเซาะนะตัวนี้ก็ใหญ่เติบอยู่ จนยอผู้เดียวมีแพ้นะ มันหลายโตมันลงนี้นะ กำลังดังไฟ ดังไฟโคกระบอนเลยพี่น้อง เบิ่งจากลักษณะแล้ว ร้อยโลมีอยู่พี่น้อง เพราะว่ารุ่นเดียวเลยกับ ได้มือนั้นหลายๆคนนะนะ ได้มือนั้นกับทีมงานนะ อันนี้ได้ผู้เดียวหนอก็มีลูก ได้กินขึ้นเสื้อไฟ เอาไปเอามาจนได้แก้เสื้อยาว ฮ้อนเอาขนาดนะ ถือว่า แล้วนะจี้กัน วันนี้ก็ น่าจะได้แล้วนะ จีก็มีคักไปเลยได้พี่น้องเอ้ย เนื่องจากฟีนมีแพ้นะ ป้าต่อเพื่อสิได้สำนี้ก็มีธรรมดาดีแต่เอาไม้กาดสองอันพอดึงไปดึงมาได้นะ กว่าสิแล้วมีธรรมดาพี่น้องเอ้ย นี่ได้ผู้ดี สำนี้ละพี่น้องเอ้ย เป็นแข้งเป็นขานะ พอจะตัดเสื้อกระสอบได้ เดี๋ยววันนี้ก็สิได้ขนไปซื้อรถจักรก่อนนะ ไก่เติบรถจักรจอดอยู่กะ ปอตัว ปอตัวเพื่อสิฮอดรถพี่น้อง ป่งสามสี่เธอนะ เหมยกันนะนะ ปอตัว หากระฮอดกระสอบหนึ่งนะ ยังอีกกระสอบหนึ่งพี่น้อง โอ้ยเพื่อสิออกมาวิทพี่น้องวิทเล่าฮอดรถนะ นะผู้ดีเทนเสื้อเดียวได้กระสอบหนึ่งนะ กระสอบเข้าพี่น้อง เข็นมาเซอร์เฮาสิแบะมาแนวนี้เลยนี่มีแพ้พี่น้อง แล้วก็อยู่กับตาได้ เอ้าเดี๋ยววันนี้สีได้ คอยกระซับมือที่พักก่อนนะ อ้าวตัว เมยนะพี่น้อง เมยแต่กะ เมยแบบนี้ดีใจอยู่นะ เมยแต่ได้พี่น้องเอ้ย อ้าวตัวแจ้งคาตาพี่น้อง มาหอดที่พักแจ้งพร้อมนะ ฟ้าแจ้งเหนือละ ปึ้งอยู่ เดี๋ยววันนี้กะมีแต่เอาเครื่องเอาของแล้วกะ เดินทางกลับก่อนพี่น้องกลับเลยนะ พูดละเมื่อหากินข้าวอยู่เฮิรนพูดนะ เพราะว่าไม่ได้ถือข้าวมา เดินทางมาหอดไฮ เขตหมู่บ้านนะ แจ้งคักแล้วล่ะพี่น้อง ล้มแล้ววันหนึ่งพี่น้อง มันปั๊บต่อพอดีนะ ล้มลงที่ตมนี่ ฟู้คักขนาด มันหิต่อเข็นจะลงพี่มันเลิก ล้มจอย <laughs> เจ็บจนได้พี่น้อง พอตัว คือห้องเห่ารถเมื่อกี้นะ ท้อมีลมนะ ผู้ดีเซ่เสื้อต่อไม้นะ ตีนถือต่อไม้เมื่อกี้นะเคยนะ โอ้ต่อ เฮาเล่าเลย เลือดอาบเลยบัดนี้ โอ้ ตีนแตะแล้วพี่น้อง เป็นวัดแด่พี่น้องเอ้ยปั๊บทมน้ำลาย รถผัดไปเกาะเคอสิ เหารถนะ สี่เฮาเล่า ตีนนี่ไปห้ำจะต่อสิ เก็บแร่บัดนี้ โอ้ ท้อมีล้มอีกพี่น้องเอ้ย โอ้เจ็บจนได้ ตอนล้มนั้นไม่ได้เจ็บนะ มาเจ็บมาเจ็บตอน เป็นไอไอละ กลมทมน้ำลาย ทมน้ำลายผัด เห่ารถผัดเกาะเสียเคอพี่น้องเอ้ย เจ็บจนได้ ขี่ไหวก็ไปได้พี่น้อง รถหนักได้ ขนาดขี่บิดไหวนี่กันยัง เกาะเคอจะล้มละ เห็นล้มยังเจ็บกว่าหันพี่น้องอันนี้ผัด เอาแข้งครึ่งเอาขาไปครึ่ง มันแห้งก็แล้วนะรถจะล้มเลย ไปเย็บครึ่งผัดครึ่งชุยต่อ มันก็เลยจุบสตีนใช่ หอมแต่ละหอมมีลุ้นก็น่าพี่น้องมันจะไหลไวนะรถหนัก คือนี้มันกระเต็กนี่ตกลงนี้นี่คักใช้ได้นี่ ใครแดดแต่มันมีมืนนะ มันมืนนี่มีชิดโต๊ะ เบรกกระเซอร์มาไม่ไหม้ ขึ้นป่าสองเธอเมื่อละ แต่โบมันโกนเลย โกนน้ำเฮาง่ายขี้ตมเฮาง่าย มืดไว ไอเดียละทางกันนะพี่น้อง พอมีทางลีแบบนี้นะ วิธีเขตดงเขตป่าได้ หอดเขตหมู่บ้านแล้วล่ะ จันดี อย่าไปโรงเรียนอยู่ กินว่าซีนนี่ มาฮอดเทินแล้วนะ แม่จันดียิ้มเป้ยแล้วแม่จันดี
สบายดี ยิ้มไปเปื่อยแล้วได้อันกินนะเด้
นี่อันกินนะพี่น้อง
เดี๋ยวซอกแล้ว
แต่เฮาสิแบ่งเฮออันทีมงานที่เคยไปน้ำเดียว ขึ้นป่าน้ำเดียว
เขากินนะ
เฮอเขากินน้ำนะ คือคอยกับแม้นอยู่เนาะได้ผู้เดียวกะแต่กะมันหลายได้กะเลยแบ่งเขาเจ้าได้ ยิ้มไปเปื่อยได้แม่จันดีมื้อนี้
ปีอันนั้นเลย
<laughs> ยังมีฮุบอยู่ <laughs> เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้กาสิได้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อน
ล้างเขาหน้า <laughs> หน้าสวย ดีใจ
ขอโมขอบเจอหลายสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามและก็รับชม เป็นเลิกกะคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพ้อกันใหม่